สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายๆ คนยังไม่รู้นะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเคยไปจัดงาน festival ที่ประเทศญี่ปุ่นหลายครั้ง มันจะเป็นงานประมาณว่าไปจัดตลาดนัดที่ญี่ปุ่น เป็นตลาดนัดใหญ่เลยนะ แล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยเอาไปเผยแพร่ด้วย แต่จุดสำคัญสุดเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหาร แผงขายอาหารไทยเยอะมาก มีหลากหลายรูปแบบเลย แล้วงานนี้นะได้รับการตอบรับจากชาวญี่ปุ่นอย่างดี จนแบบว่าชาวญี่ปุ่นที่อยู่ไกลๆ จากที่จัดงานน่ะเขาก็จะยอมขึ้นรถมาเพื่อที่จะมางานนี้ แต่ทว่าเขมรก็มีเช่นกัน จัดในญี่ปุ่นเหมือนกันเลยนะ ชื่อว่ากัมพูชา Festival แล้วก็แน่นอนแหละครับ ชาวญี่ปุ่นเขาก็ให้ความสนใจ เขาก็ลองไปเที่ยวกันดู แต่ก็ค่อนข้างเงียบ คือจริงๆ คนเดินอ่ะมันก็มีอยู่นะ แต่ในฐานะงาน festival เนี่ยเขาถือว่าเงียบ แล้วก็ไม่มีชาวญี่ปุ่นคนไหนเขาพูดถึงศิลปวัฒนธรรมของชาวเขมรเลย เขาสนใจสินค้ากับอาหารมากกว่า แต่สิ่งที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นงงมากเลยก็คือ ผลิตภัณฑ์ของหลายๆ ร้านน่ะเป็นของประเทศไทย บางอย่างถึงขั้นติดป้ายว่า Made in Thailand เออ ชาวญี่ปุ่นงง ผมก็งงเหมือนกัน แล้วคนจัดงานเขาไม่ได้ตรวจเช็คร้านเลยเหรอ กัมพูชา Festival แต่ว่ามีสินค้าของไทย ทีนี้ก็มาเรื่องของอาหาร อาหารหลายๆ ร้านแทบจะซ้ำของ festival ไทย อันนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าคนไทยไปตีเนียนขายในงานกัมพูชา หรือจะเป็นชาวกัมพูชากันแน่ที่ตีเนียนเอาของไทยไปขาย แต่ก็ไม่ว่าทางไหนไทยก็มีแต่ได้กับได้เนาะ หรือว่าเสียเพราะโดนแอบอ้าง ทีนี้เรามาฟังความเห็นชาวญี่ปุ่นกันดีกว่า ว่าเขารู้สึกยังไงเมื่อได้ไปงานเทศกาลกัมพูชา Festival เนี่ย ความเห็นแรกเป็นของคุณอินจุนนะ เขาพูดถึงขนมพุดดิ้งไข่ในฟักทอง ที่เอามาขายในงานเขมรเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่า พุดดิ้งไข่ในฟักทอง เป็นขนมไทยที่สร้างสรรค์โดยแมรี่ ซึ่งเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสเบงกาลีกับญี่ปุ่น ครอบครัวของเธอเป็นชาวคาทอลิก อพยพจากญี่ปุ่นไปยังอาณาจักรอยุธยา ในตอนนั้นเธอได้ดัดแปลงขนมโปรตุเกสมาเป็นขนมไทย มันไม่ใช่ขนมเขมร เอางามไส้เลยครับ ชาวเขมรเอาขนมที่ผลิตโดยคนญี่ปุ่น ผลิตในประเทศไทย เอามาขาย โอ้ยเป็นผมนี่นะจะโคตรอายมากเลย เหมือนกับว่าขโมยทองจากร้านขายทอง ขโมยเสร็จก็ไปขายให้ที่ร้านเดิม มีความเห็นคนไทยเยอะนะ แต่ผมจะตัดความเห็นคนไทยออกนะครับ เอาแต่ความเห็นชาวญี่ปุ่นดีกว่าว่าเขาคิดยังไง คุณนายซิโร่เขาบอกว่า อาหารเหล่านี้สามารถหาได้จากเทศกาลของกัมพูชา แต่ว่าไม่มีในกัมพูชา คุณสุริบอกว่า เส้นบะหมี่แป้งขาวไม่เป็นที่นิยมมากนักในญี่ปุ่น จะหมายถึงเส้นขนมจีนหรือเปล่า ขอเสริมนะ คือในงานเนี่ยชาวกัมพูชาเขาบอกว่า ถ้าคุณมาที่งานนี้คุณจะสามารถมองเห็นนครวัดได้ ขนาดนั้นเลยเชียวแหละ คนต่อมาคุณไลเซนเขาบอกว่า อะไรนะ่ะ ของหวานนั้นคือประเทศไทยไม่ใช่กัมพูชา ฉันไม่ใช่คนไทย แต่ฉันรู้ว่าขนมนี้เป็นขนมไทย มันไม่ใช่ของกัมพูชา คุณบีเคเขาบอกว่า สังขยาฟักทองนี้เป็นขนมไทย ฉันยืนยัน ลองค้นหาใน Google ก็ได้ ฉันสงสัยว่าทำไมเทศกาลกัมพูชาถึงไม่มีอะไรเกี่ยวกับกัมพูชาเลย ทั้งหมดเป็นของไทย กัมพูชาเจ้าเล่ห์มาก ฉันไม่ต้องการให้ชาวญี่ปุ่นเชื่อพวกเขา คุณฮิร่าบอกว่า สัปดาห์นี้เป็นเทศกาลกัมพูชา และสัปดาห์หน้าเป็นเทศกาลไทย มันยังไงเนี่ย คุณมาสคาระเขาบอกว่า ฉันไปที่นั่นเพื่อถ่ายรูป ฉันตั้งตารอเทศกาลที่กำลังจะมาถึงจากประเทศต่างๆ คือคนนี้เขาคงไม่ค่อยสนว่าอันไหนประเทศอะไร ถ้ามาจัดงานที่นี่ก็จะไปถ่ายรูปให้หมด ก็เป็นความสุขเล็กๆของเขาอะเนาะ คนต่อมานะคุณปีเตอร์เขาบอกว่า อาหารเอเชียคืออะไร ทำไมไม่แสดงอาหารเขมร สินค้าบางชนิดนำมาจากประเทศไทย เช่น กระเป๋าเสื้อมวยไทย คุณกำลังทำสิ่งนั้นเพื่ออะไร คุณโดเซอร์บอกว่า เบียร์กัมพูชาและโมฮิโต้สีชมพูอร่อยมาก อะไรคือโมฮิโต้สีชมพูนะ แล้วทีนี้ก็มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะ เขาทิ้งลิงก์ไว้ให้ ว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของเขมรส่วนมากจะเป็นเหมือนของไทย ผมก็เลยคลิกเข้าไปอ่านดู เป็นช่องข่าวของชาวญี่ปุ่นเขา เป็นสำนักข่าวหนึ่งของญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าสินค้าจากเพื่อนบ้านไทยเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศกัมพูชา เขาเขียนมาแบบนี้ว่าสำหรับผู้บริโภคชาวกัมพูชาจำนวนมาก ยังคงมีการรับรู้ที่ดีว่าผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และบริษัทผู้ผลิตของไทยได้รับการสนับสนุนให้ตั้งสาขาในประเทศกัมพูชาหลายบริษัท โดยที่สินค้าเนี่ยมีหลากหลายมากเลย มีตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มไปจนถึงเครื่องครัวและวัสดุก่อสร้าง โดยที่มีคำพูดของนักธุรกิจเขาบอกว่า กัมพูชามีฐานลูกค้าที่มีรายได้เพียงพอ ซึ่งสามารถใช้จ่ายเงินกับสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ และกัมพูชามีกำลังซื้อที่สูงกว่าลาวและเมียนมา โอเคพอละ ผมอ่านมาแล้วเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลย เขมรไม่มีประสิทธิภาพในการผลิตวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในประเทศตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบข้าวของเครื่องใช้วัตถุดิบทำอาหารต่างๆ แต่เคยผลิตนะ แต่มันส่งออกไม่ได้ ที่ซื้อของต่างๆ จากไทยเป็นหลักเนี่ย เพราะว่าไทยขายให้ในราคาถูก ก็ประมาณนี้นะครับ คนต่อมาคุณทริปเขาบอกว่า ปลาเค็มกัมพูชา กลิ่นแรงมาก ของไทยก็กลิ่นแรงเหมือนกันนะปลาเค็มเนี่ย มีญาติผมนะเขาอยู่ที่เดนมาร์กเขาเอาปลาเค็มไปทอด โอ้โห ชาวบ้านรอบๆนั้นออกมาดูกันใหญ่ว่ามันกลิ่นอะไร มันรุนแรงขนาดนั้นเลยอะครับ ต่อมาคุณเมบิเขาบอกว่า นึกถึงกุยเตี้ยวทำไมมันชื่อคล้ายก๋วยเตี๋ยวจังเลย แต่ผมดูแล้วมันเหมือนกับน้ำยาหนมจีนแล้วก็ราดด้วย หัวปลีหั่นน่ะ ดูแล้วมีแค่นี้จริงๆอ่ะต่อเลยนะ กุยเตี้ยวเนี่ยเป็นอาหารที่หรูหราสำหรับคนทั่วไปในกัมพูชา คือชาวกัมพูชาเขาบอกมางั้น มันเหมือนกับว่าเป็นอาหารประจำชาติสำหรับมื้อเช้าทุกวันในชนบท ถ้วยหนึ่งราคา 500 เรียว ก็เป็นร้อยเนาะ ลักษณะเส้นบางเหมือนโซเมน แต่มันเคี้ยวไม่ได้ ค่อนข้างเละ นอกจากรสชาติที่แย่ของบะหมี่นี้แล้ว ซุปเขียวที่คุณกินมันก็ไม่ดีเช่นกัน เป็นน้ำซุปที่เรียกว่าซอมโระ พอฉันกินแล้วฉันพูดทันทีว่าขอโทษค่ะ ฉันกินต่อไม่ได้ และฉันก็ไม่แนะนำให้เพื่อนกิน อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของชาวญี่ปุ่นที่เข้าไปกินในงานมานะ น่าจะเป็นโซนวัฒนธรรมของชาติมั้งที่ว่ามีแนะนำวัฒนธรรมตัวเอง แล้วก็มีอาหารประจำชาติอย่างนั้นด้วย เออ นี่ผมเจอความเห็นนี้แล้ว มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แปลอันเมื่อกี้ตอนแรกผมก็ยังงงๆว่ามันคือก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับมันคนละอย่างกัน อันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวของจริง แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเขมร เขาบอกว่างี้นะ พอกินเข้าไปคำแรกนะ่ะ ซุปมีรสชาติคาว มีเต้าหู้ที่ทำจากเลือดหมูแข็งตัว ถ้าถามผมว่าอร่อยไหม ผมก็บอกว่าไม่อร่อยครับ และถั่วงอกที่เขานำมาโรยหน้าก็เหม็น นอกจากนี้สำหรับใครที่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่เมืองไทยแล้ว ก็อย่าคาดหวังอะไรในระดับเดียวกันนะครับ รสชาติและเนื้อสัมผัสของเส้นบะหมี่นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เนี่ยมาแบบนี้อีกแล้วครับ คนที่กินอาหารเขมรแล้วก็มาเปรียบเทียบกับไทย มันก็คนละระดับกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะครับทำแบบเนี้ยเดี๋ยวคนไทยก็โดนเขมรด่าอีก ว่าแต่ทำไมเห็นมีหลายประเทศและชอบเปรียบเทียบอาหารไทยกับเขมร คิดว่าสองประเทศนี้เหมือนกันหรือว่าอยู่ใกล้เคียงกัน หรือคิดว่าเป็นคู่แข่งกัน หรือว่าเมนูอาหารมันคล้ายกันเขาก็เลยมาเปรียบเทียบกัน คนต่อมาคุณโซมิเขาบอกว่าสำหรับคนญี่ปุ่นที่คุ้นเคยกับการกินเนื้อนิ่ม เนื้อกัมพูชาจะแข็งและมีรสชาติแย่ ทั้งที่เนื้อวัวดูมีคุณภาพสูง แต่มันก็ไม่เป็นเช่นนั้น อาหารประเภทเนื้อในพนมเปญซึ่งมีราคามากกว่า 7 ดอลลาร์ต่อจาน ใช้เนื้อวัวออสซี่หรือเนื้อวัวสหรัฐ เยี่ยมมากครับทำของดีให้เลวได้ คุณเฮทีเขาบอกว่าแซนด์วิชของเวียดนามมีชื่อเสียงในญี่ปุ่นนะ มันคือแซนด์วิชบาเก็ตหรือที่เรียกว่าบั๋นหมี่ ที่กัมพูชาก็มีขายแต่เรียกว่านันปาน มันมีความแตกต่างอย่างมากในระดับรสชาติ ทำไมแซนด์วิชบาเก็ตของกัมพูชาถึงแย่ขนาดนี้ทั้งที่เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส แหมอาหารเขมรมีแต่ของอร่อย อ่ะเดี๋ยวมาฟังความเห็นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลย ที่จริงมีเยอะกว่านี้อีกนะที่เขาบ่นอาหารเขมรน่ะแต่ว่าเวลาผมอาจจะไม่ค่อยพอ ขนาดชาวญี่ปุ่นที่เขาไม่ค่อยวิจารณ์อะไรตรงๆเขายังพูดขนาดนี้ก็คิดเอาละกัน อ่ะความเห็นสุดท้ายนะเขาพูดถึงข้าวผัดหมูเขาบอกว่า รสชาติก็ไม่ได้แย่แต่โดยรวมก็จืดชืด คนกัมพูชาใช้ซีอิ๊วจีนและพริกหวานบนโต๊ะเพื่อทำให้อาหารมีรสชาติตามที่ตนชอบเขาไม่ได้ทำตามที่คนกินชอบนี่จึงเป็นอุปสรรคสูงสำหรับคนญี่ปุ่น ก๋วยเตี๋ยวจืดๆฉันยังพอทำใจได้แต่ข้าวผัดจืดฉันจะปรุงอย่างไร สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ